CMG Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พันธการธานุนะครับ เรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคงเดินทางมาถึง EP ที่ 21 เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับ ตอน โจโฉขยายอิทธิพล ฝ่ายโจโฉครั้นมีทหารเอาเนื้อความมาบอกว่าเมืองลำหยงนั้นข้าวปลาอาหารขัดสนบัดนี้อ้วนสุดแต่งทหารไปตีชิงอยู่ณเมืองตันลิว โจโฉจึงให้แต่งหนังสือไปถึงเล่าปี่ซุนเซ็ก ลิโป้ให้ยกกองทัพไปเมืองลำหยงแล้วให้โจหยินอยู่รักษาเมืองฮูโต จากนั้นก็จัดแจงทหาร 17,000 กับข้าวเสบียงพันเกวียน ยกไปถึงแดนเมืองอีเจียงใกล้เมืองอีจิ๋วซึ่งเล่าปี่อยู่ เมื่อโจโฉมาถึงเล่าปี่ก็ออกมารับแล้วเคลื่อนทัพไปที่เมืองชีจิ๋ว ฝ่ายลิโป้เมื่อรู้ว่าโจโฉยกทัพมาก็ออกมารับจากนั้นโจโฉก็ตั้งให้แฮหัวตุ้นอีกิมเป็นทัพหน้าให้เล่าปี่เป็นปีกขวาลิโป้เป็นปีกซ้ายส่วนตนเองนั้นเป็นทัพหลวงยกไปตีเมืองลำหยง ฝ่ายอ้วนสุดรู้ว่าโจโฉยกทัพมา จึงให้เกียวเสงคุมทหาร 50,000 ยกออกไปตั้งคอยรับอยู่ปากทางตำบลฉิวฉุน เกียวเสงก็ยกทหารออกจากเมืองพอกองทัพแฮหัวตุ้นมาถึง เกียวเสงก็ควบม้าเข้ารบกับแฮหัวตุ้น สู้กันได้3เพลงแฮหัวตุ้นก็เอาทวนแทงถูกเกียวเสงตกม้าตาย ทหารทั้งปวงก็หนีกลับเข้าเมือง ฝ่ายซุนเซ็กซึ่งตั้งอยู่เมืองกังตังรู้ว่าโจโฉมาถึงเมืองลำหยงก็จัดแจงทหารทัพเรือเป็นอันมาก ยกไปเมืองลำหยงตั้งอยู่ทิศตะวันตกโจโฉรู้ว่าซุนเซ็กยกมาแล้วจึงให้ลิโป้ไปตั้งอยู่ด้านตะวันออก ให้เล่าปี่กับกวนอูเตียวหุยยกไปตั้งด้านใต้ ส่วนตนเองกับทหาร 17,000 ตั้งอยู่ด้านขวาแล้วให้สัญญาณกันว่าให้ยกเข้าล้อมเมืองพร้อมกัน ฝ่ายอ้วนสุดเห็นโจโฉยกมาตั้งอยู่เป็นสี่ด้านจึงแต่งทหารอยู่รักษาเมืองไว้ส่วนตนเองก็พาครอบครัวถอยไปตั้งอยู่ตำบลห้วยหนำ โจโฉมิได้รู้ว่าอ้วนสุดหลบหนีออกไปจากเมืองแล้วก็ให้ทหารเข้าล้อมเมืองเอาไว้ โจโฉล้อมเมืองไว้ช้านานประมาณเดือนเศษจนสิ้นเสบียงจึงใช้คนให้ไปยืมอาหารซุนเซ็กทัพเรือได้เสบียง 10,000 ถังแล้วกำชับทหารทั้งปวงว่าเราจะยกเข้าไปปล้นเมืองแม้ใครมิเป็นใจกระทำการแตกถอยออกมาเราจะตัดศีรษะเสีย จากนั้นก็ขับทหารทั้งปวงให้ขนดินเข้าถมคูเมือง เมื่อทหารของโจโฉ ปีนกำแพงทลายประตูเมืองเข้าไปได้แล้ว ก็ฆ่าฟันทหารซึ่งอยู่ในเมืองนั้นล้มตายเป็นอันมาก แล้วจับตัวโลหอง ตันกี งักจิว เลียงก่องไว้ได้ โจโฉจึงถามบุคคลทั้งสี่คนนี้แล้วก็ได้ความว่าอ้วนสุดหนีไปตั้งอยู่ตำบลห้วยหนำโจโฉจึงให้เอาตัวทหารทั้งสี่คนนี้ไปตระเวนประจานแล้วเอาไปฆ่าเสียข้าวของทั้งปวงในเมืองนั้นโจโฉก็แจกทหารทั้งปวงตามสมควร แล้วให้เผาเมืองเสีย โจโฉจึงปรึกษาทหารทั้งปวงว่า เราจะยกทัพไปตามอ้วนสุดท่านทั้งปวงจะเห็นเป็นประการใด ซุนฮกแนะนำให้โจโฉยกทัพกลับไปเมืองฮูโต เนื่องจากว่าเสบียงอาหารในกองทัพกำลังขัดสน โจโฉยังมิได้ทันว่าประการใดพอโจหองให้หนังสือมาถึงโจโฉว่าเตียวซิ่วหลานเตียวเจคบคิดกับเล่าเปียวเจ้าเมืองเกงจิ๋วยกมาตีเมืองเซียงหลงเมืองกังหลัง โจหองทานฝีมือเตียวซิ่วมิได้ขอให้มหาอุปราชยกทหารไปช่วย โจโฉแจ้งเนื้อความในหนังสือแล้วจึงสั่งให้ซุนเซ็กยกทัพเรือไปสกัดต้นทางเมืองเกงจิ๋วไว้ ส่วนตัวของโจโฉนั้นจะยกไปตีเมืองเซียงหยงเมืองกังเหลง ซุนเซ็กก็รับคำโจโฉ แล้วเลิกทัพกลับไปตามโจโฉสั่ง ครั้นซุนเซ็กไปแล้วโจโฉจึงกล่าวกับลิโป้และเล่าปี่ว่า ท่านทั้งสองอย่าได้พยาบาทกันเลยจงช่วยทำนุบำรุงพระเจ้าเฮียนเต้ เราจะขอให้เล่าปี่ไปอยู่เมืองเสี่ยวพ่าย ลิโป้ก็รับคำโจโฉ แล้วยกกลับไปเมืองชีจิ๋วโจโฉจึงว่าแก่เล่าปี่ว่า ท่านรู้กลเราหรือไม่ เราให้ท่านไปอยู่เมืองเสี่ยวพ่ายบัดนี้เราจะลวงให้เสือตกหลุมท่านไปอยู่แล้วจงคิดอ่านกันกับตันกุยตันเต๋งเร่งกระทำการให้สำเร็จจงได้ จากนั้นเล่าปี่ก็ลาโจโฉไปตั้งอยู่เมืองเสี่ยวพ่าย โจโฉยกทัพกลับไปเมืองฮูโต แล้วก็ทูลพระเจ้าเฮียนเต้ว่า เตียวซิ่วคบคิดกับเล่าเปียว ยกมาตีเมืองเซียงหยงเมืองกังเหลงข้าพเจ้าจะถวายบังคมลาไปกำจัดเตียวซิ่วให้ซุนฮกอยู่รักษาเมืองฮูโต พระเจ้าเฮียนเต้ก็เสด็จไปส่งโจโฉถึงประตูเมือง เมื่อโจโฉยกทัพไปนั้นเป็นฤดูข้าวโพดสาลีสุกโจโฉจึงกำชับนายทัพในกองทั้งปวงว่า ถ้าผู้ใดเบียดเบียนชาวบ้านและเหยียบข้าวโพดสาลีเสียต้นหนึ่ง เราจะตัดศีรษะนายทัพในกองเสีย ฝ่ายนายทัพในกองทั้งปวงเมื่อยกทัพไปกลางทางนั้น ถ้าถึงไร่ข้าวก็ลงจากม้า มือหนึ่งจูงม้าแหวกต้นข้าวโพดสาลีไปด้วยเกรงอาญาโจโฉ แต่ตัวโจโฉนั้นขี่ม้าให้ทหารแหวกไปข้างหน้าม้าพอนกตัวหนึ่งอยู่ในไร่ได้ยินเสียงทหารอื้ออึงมาก็ตกใจ บินออกจากกอข้าวโพดสาลีผ่านหน้าโจโฉไป ม้านั้นตกใจตื่นเข้าไปในไร่เหยียบต้นข้าวโพดสาลีหักเสียเป็นอันมาก โจโฉจึงคิดอุบายหวังจะให้คนทั้งปวงนับถือว่าเป็นสัตธรรมจึงหานายทัพในกองทั้งปวงมาว่า บัดนี้เราก็ทำผิด ให้ท่านทั้งปวงปรึกษาโทษเราด้วย แล้วโจโฉก็ทำเป็นชักกระบี่ซึ่งเหน็บหลังออกจะเชือดคอตาย กุยแกจึงเข้ายึดกระบี่ไว้และห้ามว่า มหาอุปราชจะฆ่าตัวตายเสียบัดนี้ ราษฎรทั้งปวงมิได้มีที่พึ่ง ก็จะได้รับความเดือดร้อน โจโฉก็ทำทอดใจใหญ่แล้วจึงว่า ท่านว่านี้ชอบอยู่แล้ว แต่ท่านจะขอเป็นคำขาดนั้นมิได้จำเราจะทำให้เป็นตัวอย่าง แล้วโจโฉจึงเอากระบี่ตัดผมที่ศีรษะ ส่งให้ทหารเอาไปร้องประกาศทุกหน้าบ้านว่า มหาอุปราชกระทำผิดแล้วมิได้คิดแก่ชีวิตจะคิดตัวตายเสีย นายทัพในกองทั้งปวงห้ามไว้ มหาอุปราชจึงตัดผมออกแทนศีรษะ ให้คนทั้งปวงดูเป็นอย่างธรรมเนียมไว้ ทหารและราษฎรทั้งปวงก็ชวนกันสรรเสริญรักโจโฉมากขึ้นกว่าแต่ก่อน โจโฉก็เร่งยกทหารจะไปรบด้วยเตียวซิ่ว ฝ่ายเตียวซิ่วรู้ว่าโจโฉยกมา จึงให้หนังสือไปถึงเล่าเปียว ให้ยกมาตีวกหลัง ส่วนตัวเตียวซิ่วกับลุยฉีและเตียวเสียน ยกทหารมาตั้งอยู่นอกค่ายจะรบด้วยโจโฉ พอโจโฉยกมาถึง ฝ่ายเตียวซิ่วก็ร้องด่าโจโฉเป็นข้อหยาบช้า โจโฉจึงขับให้เคาทูควบม้าออกมารบด้วยเตียวซิ่ว เตียวซิ่วก็ให้เตียวเสียนออกรบกับเคาทู สองขุนศึกรบกันได้3เพลง เคาทูก็เอาทวนแทงตุกเตียวเสียนตกม้าตาย เตียวซิ่วเห็นว่าจะสู้โจโฉมิได้ ก็ควบม้าพาทหารหนีเข้าเมืองเซียงหยง แล้วให้ปิดประตูเมืองเสีย โจโฉก็ยกทหารมาตั้งล้อมเมืองไว้ แล้วเห็นคูเมืองนั้นกว้างขวางน้ำก็ลึก ซึ่งจะทำการเข้าไปนั้นเห็นไม่สะดวก โจโฉก็ให้ทหารปลูกหอคอยขึ้นสีด้านกำแพงเมือง โจโฉขึ้นดูทุกหอคอยถึง3วัน เห็นทหารด้านตะวันออกเบาบาง จึงให้ทหารคนเอามัดหญ้าและไม้นั้น ไปกองไว้ด้านตะวันตก แล้วบอกทหารทั้งปวงว่า จะยกเข้าตีเมืองด้านนี้ ฝ่ายกาเซียงที่ปรึกษาเห็นดังนั้น จึงว่าแก่เตียวซิ่วว่า ซึ่งโจโฉให้ทำการทั้งนี้ ข้าพเจ้าเห็นว่าทำกลอุบาย ข้าพเจ้าจะคิดซ้อนกลโจโฉ เตียวซิ่วจึงถามว่า ท่านจะคิดซ้อนกลนั้นประการใด กาเซียงจึงบอกว่า ข้าพเจ้าเห็นโจโฉขึ้นดูบนหอคอยถึง3วัน เห็นผู้คนซึ่งรักษาหน้าที่ด้านตะวันออกนั้นเบาบาง โจโฉจึงให้คนเอาไม้และหญ้าไปไว้ข้างตะวันตก จะให้เราจัดแจงป้องกันระวังข้างด้านตะวันตก แล้วโจโฉจะคิดการข้างด้านตะวันออกในเวลากลางคืนเป็นมั่นคง ข้าพเจ้าจะให้ชาวเมือง แต่งตัวปลอมเป็นทหารขึ้นรักษาหน้าที่ฝ่ายตะวันตก แล้วจะยกเอาทหารนั้นมาซุ่มไว้ด้านตะวันออก ถ้าโจโฉยกมาทำการเมื่อใด จึงให้จุดประทัดสัญญาณ แล้วจะยกทหารซึ่งซุ่มไว้นั้นตีกระนาบ เห็นโจโฉจะเสียทีแก่เราเป็นมั่นคง เตียวซิ่วเห็นชอบด้วยก็ให้ทำตามกาเซียงว่า เมื่อกาเซียงทำกลเช่นนี้แล้วโจโฉก็มีความยินดีหมายใจว่าจะสมคิด ครั้นเวลา2 ยามเศษ โจโฉก็ให้ทหารทั้งปวงว่ายน้ำข้ามคูเข้าไป มิได้มีผู้ใดทักทายถอดขวากทำลายประตูเมืองเข้าไปได้ ฝ่ายทหารเตียวซิ่วซึ่งซุ่มอยู่ในเมืองด้านตะวันออกนั้นก็จุดประทัดสัญญาณขึ้นและชวนกันยกกระหนาบฆ่าฟันทหารโจโฉล้มตายเป็นอันมากและโจโฉกับทหารซึ่งรักษาค่ายอยู่นั้น ก็พลอยแตกตื่นไปด้วยเตียวซิ่วคุมทหารไล่ไปทางประมาณ300เส้น พอเวลารุ่งขึ้นเตียวซิ่วก็พาทหารกลับเข้าเมือง ฝ่ายกาเซียงเห็นโจโฉเสียทหารเป็นอันมากก็แนะนำเตียวซิ่วให้ส่งหนังสือไปถึงเล่าเปียวให้เล่าเปียวไปสกัดโจมตีโจโฉ เตียวซิ่วเห็นชอบด้วย จึงแต่งหนังสือไปถึงเล่าเปียวตามคำของกาเซียง เล่าเปียวแจ้งในหนังสือของเตียวซิ่วแล้วก็จัดแจงทหารจะยกไปสกัดโจโฉ พอรู้ว่าซุนเซ็กยกทัพเรือมาตั้งอยู่ปากอ่าวเมืองเกงจิ๋วเล่าเปียวจึงปรึกษากับเก้งเหลียงว่า เตียวซิ่วมีหนังสือมาถึงเราให้ยกไปสกัดตีโจโฉ บัดนี้ซุนเซ็กก็ยกทัพมาเราจะคิดประการใด เก้งเหลียงจึงว่า ซึ่งซุนเซ็กยกมาทำการทั้งนี้เป็นความคิดของโจโฉ บัดนี้โจโฉเสียทีแก่เตียวซิ่วแล้วเห็นซุนเซ็กจะทำการมิตลอดเราจะยกไปตีซ้ำเติมให้กองทัพโจโฉแตก นานไปจึงจะไม่มีอันตราย เล่าเปียวเห็นชอบด้วยจึงให้หองจอคุมทหารไปตั้งขัดทัพซุนเซ็กไว้ แล้วเล่าเปียวก็ยกทหารไปตั้งสกัดทัพโจโฉณแดนเมืองอันจงกวน ฝ่ายเตียวซิ่วครั้นให้หนังสือไปถึงเล่าเปียวแล้ว ก็จัดทหารยกตามโจโฉไป และเมื่อโจโฉแตกมานั้นมิได้ให้ทหารทั้งปวงรีบร้อนค่อยเดินเป็นปกติไปจนข้ามแม่น้ำหยกซุยพอม้าใช้เอาหนังสือซุนฮกมาให้โจโฉ โจโฉก็ได้ทราบว่าเตียวซิ่วให้เล่าเปียวยกกองทัพมาตั้งสกัดอยู่ณแดนเมืองอันจงกวน ให้ท่านคิดป้องกันตัวจงดีโจโฉจึงให้แต่งหนังสือตอบซุนฮกไปว่า ซึ่งเล่าเปียวยกมาสกัดทางไว้และเตียวซิ่นตามมานั้น เราก็แจ้งอยู่แล้วเราจึงเดินทัพแต่ละวัน100 เส้นหวังจะคิดการเป็นกลอุบายลวงเตียวซิ่วกับเล่าเปียวให้มีใจกำเริบแล้วจะตีเอาชัยชนะคืนให้ได้ แล้วโจโฉก็ยกไปใกล้ จะถึงแดนเมืองอันจงกวนรู้ว่ากองทัพเตียวซิ่วมาใกล้จะทันแล้วครั้นเวลาพลบค่ำจึงให้ทหารทั้งปวงแยกกันเป็นสองกอง ไปขุดหลุมซ่อนตัวอยู่บ้าง เข้าซุ่มอยู่ในพุ่มไม้และกองหญ้าบ้างทั้งสองข้างทางไกลประมาณ9 เส้น10 เส้น แล้วให้ตั้งค่ายแอบอยู่ข้างเขาริมทาง ให้ทหารรักษาค่ายอยู่แต่น้อย ถ้าเตียวซิ่วตามมาถึงแล้วก็ให้ทหารในค่ายสงบอยู่ ต่อเตียวซิ่วยกมาตีค่ายเมื่อใดจึงจุดประทัดสัญญาณขึ้น ทหารทั้งสองกองจึงยกเข้าตีกระนาบ ฝ่ายเตียวซิ่วเมื่อพบกับกองทัพของเล่าเปียวจึงถามว่า พบโจโฉหรือไม่ เล่าเปียวบอกว่ามิได้พบ ครั้นเวลารุ่งเช้า ทหารจึงบอกเตียวซิ่วว่า โจโฉตั้งค่ายแอบเนินเขาอยู่ข้างหลัง ทหารในค่ายนั้นก็เบาบาง เตียวซิ่วกับเล่าเปียวก็ยินดีนัก จึงให้ทหารทั้งสองฝ่ายเข้าบรรจบกันเป็นกองเดียว แล้วก็ยกเข้าโจมตีค่ายโจโฉเวลากลางวัน ฝ่ายโจโฉก็จุดประทัดสัญญาณขึ้น ทหารซึ่งซุ่มอยู่ทั้งสองกองนั้น ก็ยกออกตีกระหน่ำเป็นสามารถ เตียวซิ่วกับเล่าเปียวก็แตกหนีไป แล้วตั้งค่ายมั่นอยู่ ส่วนโจโฉก็ยกทหารไปพ้นแดนเมืองอันจงกวน แล้วรีบยกทัพกลับไปยังเมืองฮูโต เนื่องจากโจโฉได้ทราบว่าอ้วนเซียวจะยกกองทัพมาตีเมืองฮูโต ฝ่ายเตียวซิ่วรู้ว่าโจโฉยกกองทัพรีบไปเมืองฮูโตแล้ว ก็รีบยกทัพติดตามไป พร้อมกับกองทัพของเล่าเปียว พอทันโจโฉเข้า โจโฉก็ให้ทหารกองหลังออกรบฆ่าฟัน ทหารล้มตายเป็นอันมาก เตียวซิ่วกับเล่าเปียวก็แตกกลับไปณค่าย เตียวซิ่วจึงว่าแก่กาเซียงว่า ซึ่งเราตามโจโฉไปกลับแตกมาครั้งนี้ เพราะไม่ได้ฟังคำท่าน กาเซียงจึงว่าแก่เตียวซิ่วว่า บัดนี้ขอให้ท่านยกตามโจโฉไปอีกเห็นจะได้ชัยชนะเป็นมั่นคง ถ้าไม่สมคำข้าพเจ้า ท่านจงตัดศีรษะข้าพเจ้าเสีย เตียวซิ่วได้ฟังดังนั้น ก็คุมทหารยกไปตามโจโฉ ฝ่ายโจโฉมีน้ำใจกำเริบมิได้ยกเป็นกระบวนทัพ ครั้นเตียวเซียวยกมาโจมตี ทหารโจโฉมิรู้ตัวก็แตกกระจัดกระจายไป เตียวซิ่วนั้นก็คุมทหารไล่ทหารโจโฉไปถึงเนินเขาแห่งหนึ่ง พอได้ยินเสียงทหารบนเนินเขาร้องโห่อื้ออึงยกลงมาเป็นอันมาก เตียวซิ่วเห็นจะเสียที ก็ถอยทหารกลับมาณค่าย เล่าเปียวกับกาเซียงก็พากันออกมารับเตียวซิ่ว เล่าเปียวจึงถามกาเซียงว่า เหตุไฉนท่านจึงรู้ว่าการทั้งนี้ กาเซียงจึงตอบว่า ท่านเคยทำศึกมาก็จริง แต่ความคิดท่านรู้ไม่ถึงโจโฉ เมื่อแรกโจโฉยกไปนั้น หมายว่ากองทัพเราจะตามไป จึงให้ทหารมาอยู่ป้องกันข้างท้าย ล้วนมีฝีมือกว่าทหารเรา ครั้งหลังโจโฉประมาท เราจึงตีแตกโดยง่าย เล่าเปียวกับเตียวซิ่วก็สรรเสริญความคิดกาเซียง แล้วต่างคนก็คำนับลากันไปเมือง และผู้ที่ยกทัพมาช่วยโจโฉนั้นก็คือลีถอง ผู้รักษาเมืองยีหลำ โจโฉจึงตั้งลีถองเป็นเกียงกงเฮาคงเป็นเจ้าเมืองยีหลำ ให้คุมทหารตระเวนฝ่ายหัวเมืองตะวันตก ป้องกันเล่าเปียว เตียวซิ่ว แล้วโจโฉก็ยกทัพกลับไปเมืองหลวง โจโฉเมื่อมาถึงเมืองฮูโต ก็ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าเฮียนเต้ และกราบทูลรายงานถึงการรบ และขอให้พระเจ้าเฮียนเต้ปูนบำเหน็จให้กับซุนเซ็ก พระเจ้าเฮียนเต้ก็ทรงยินยอมไปตามนั้น ครั้นเมื่อโจโฉออกจากเฝ้ากลับมาที่อยู่ ขุนนางทั้งปวงก็มาเยือนโจโฉเป็นอันมาก ซุนฮกจึงว่าแก่โจโฉว่า ข้าพเจ้ารู้ข่าวว่า มหาอุปราชเสียทีแก่ข้าศึกมาครั้งนี้มิได้รีบร้อนค่อยเดินเป็นปกติมา ข้าพเจ้าจึงส่งหนังสือไปเตือนสติท่าน ท่านตอบว่าจะมีชัยชนะแก่ข้าศึกนั้น ท่านหมายประการใด จึงต้องกลับคำของท่าน โจโฉตอบว่า เราเสียทีแก่เตียวซิ่วนั้น ครั้นจะคิดรบพุ่งเอาชัยชนะคืน เห็นข้าศึกยังมีกำลังอยู่ ก็จะเสียทหารเป็นอันมาก เราจึงล่อเดินเป็นปกติมาถึงแดนเมืองอันจงกวน อันเป็นช่องแคบ แล้วให้ซุ่มทหารไว้สองข้างทาง เตียวซิ่วไม่รู้กลศึก ยกเข้ามาตีค่ายเรานั้น เราจึงให้ทหารตีกระนาบ กองทัพของเตียวซิ่วก็แตกไป ซุนฮกได้ฟังดังนั้น ก็สั่นศีรษะแล้วสรรเสริญสติปัญญาของโจโฉ พอกุยแกเข้ามาคำนับโจโฉ โจโฉจึงถามว่า เหตุใดท่านจึงมาต่อภายหลังขุนนางทั้งปวง กุยแกจึงบอกว่า ช้าอยู่เพราะทหารอ้วนเสี้ยวถือหนังสือมาให้ แล้วเล่าเนื้อความในหนังสือฉบับนี้ให้โจโฉฟังว่า อ้วนเสี้ยวจะยกทัพไปตีกองซุนจ้านณเมืองปักเบงจะขอทหารและเสบียงของท่าน ถ้ามิได้ก็จะยกมาตีเมืองฮูโต โจโฉแจ้งในเนื้อความเช่นนี้แล้วจึงว่า แท้จริงแล้วอ้วนเสี้ยวจะยกทัพมาตีเมืองฮูโต แต่เมื่อรู้ว่าเรายกทัพกลับมาแล้วอ้วนเสี้ยวจึงแซงว่าจะขอทหารและเสบียงไปตีกองซุนจ้าน ซึ่งอ้วนเสี้ยวกล่าวหยาบช้าเช่นนี้ เราจะใคร่ยกกองทัพไปตีเมืองกิจิ๋วจับอ้วนเสี้ยวฆ่าเสีย แต่ทหารเราน้อยและอิดโรย ท่านทั้งปวงจะเห็นประการใด กุยแก่จึงว่า ซึ่งอ้วนเสี้ยวมีทหารเป็นอันมาก แต่หาความคิดมิได้ ท่านอย่าได้ปารมด้วยทหารเราน้อย ถ้ายกไปทำการศึกแก่อ้วนเสี้ยว ข้าพเจ้าเห็นว่าจะมีชัยชนะ10ประการ และอ้วนเสี้ยวจะแพ้แก่ท่าน10ประการ โจโฉได้ฟังดังนั้นก็หัวเราะ แล้วจึงว่า ซึ่งท่านว่าทางนี้เราก็แจ้งอยู่แล้ว แต่เกรงอยู่ว่าเราทำการรบบัดนี้จะไม่เหมือนคำของท่าน กุยแกจึงว่า ถ้าท่านจะยกไปรบเอาเมืองอ้วนเสี้ยว ก็เห็นจะได้โดยง่าย แต่เกรงอยู่ว่าลิโป้จะยกมาตีเอาเมืองฮูโต ขอให้ท่านยกกองทัพไปกำจัดลิโป้ ซึ่งเป็นศัตรูฝ่ายตะวันออกให้ราบคาบ แล้วจึงยกล่วงไปตีเอาเมืองอ้วนเสี้ยว จึงจะไม่ห่วงหน้าพะวงหลัง โจโฉเห็นชอบด้วย จึงกักเกณฑ์ทหารเตรียมไว้ จะยกไปตีเมืองชีจิ๋ว ซุนฮกจึงว่าแก่โจโฉว่า ซึ่งท่านจะยกทัพไปนั้น ขอให้มีหนังสือไปบอกแก่เล่าปี่ก่อน ให้เล่าปี่คิดทำการจับลิโป้ ถ้ามีหนังสือบอกมาถึงท่านแน่นอนประการใดแล้ว ท่านจึงยกกองทัพไป โจโฉเห็นชอบด้วย จึงแต่งหนังสือไปตามคำซุนฮกว่า แล้วโจโฉให้แต่งเป็นหนังสือรับสั่งพระเจ้าเฮียนเต้ ตั้งให้อ้วนเสี้ยวเป็นเจ้าเมืองกีจิ๋ว แล้วให้เมืองเป้งจิ๋ว อิวจิ๋ว เซียงจิ๋วขึ้นกับอ้วนเสี้ยว จากนั้นก็แต่งหนังสือของอีกฉบับหนึ่งว่า ให้อ้วนเสี้ยวยกไปตีกองซุนจ้าน เราจะยกทหารไปช่วยอ้วนเสี้ยวกระทำการ ครั้นแต่งแล้ว โจโฉก็ให้ทหารถือหนังสือสองฉบับไปให้อ้วนเสี้ยวณเมืองกีจิ๋ว อ้วนเสี้ยวเห็นหนังสือทั้งสองฉบับ ก็ยกทัพไปตีกองซุนจ้านณเมืองปักเป๋ง เรื่องราวกำลังสนุกและเข้มข้นเลยนะครับ และในตอนหน้ามาร่วมลุ้นกันต่อว่า จะเกิดเหตุใดบ้างกับลิโป้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน CMG Podcast EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ